อากาศดีลมพัดกำลังดีเลยสบายเลยแต่ถ้าขึ้นกลางวันเหมือนตอนที่ผมไปเทอร์มินอลมาเนี่ย ร้อนมากร้อนแบบโคตรร้อน โคตรร้อน สวยครับก็ของใครของใครก็ห่วงนะ มันเป็นธรรมชาตินี่ผมไม่ได้มาไม่ได้มาพูดเพื่อแบบว่าเหมือนแบบมี challenge ขึ้นมาแต่คือมันเป็นธรรมชาติทุกคนของใครของใครก็ห่วงโนดูเป็นคนขี้ห่วงหรือเปล่าคะ มันมันเป็นธรรมชาติทุกคนเป็นธรรมชาติคือ ก็แฟนใครใครก็ห่วงปะผมถ้าผมมีแฟนผมก็ต้องห่วงผมก็ต้องรักของรักของผมห่วงของผม อ่ะจริงไหม ถูกป่ะแฟนใครใครก็ห่วงเขาก็ต้องรักของเขาห่วงของเขาเหมือนกัน ให้กี่เปอร์เซ็นต์ ผมว่า ก็ร้อยอะร้อย ร้อย ร้อยต้อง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 ร้อยอยู่แล้ว เหมือนแต่ทุกคนอ่ะมันจะมีความห่วงร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าคุณจะแสดงออกมาเท่าไหร่เท่านั้นเองแต่นูเขาเลือกที่จะแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขารักของเขาและเขาห่วงของเขามันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ถูกต้องปะ ใช่เขาคุยธุระเขาเลยปิดเสียงไปไหนกัน ใช่ครับชัดเจนครับไม่มีครับไม่มีครับ มามาพูดที่คุณจะมาอ่ะผมพูดจริงก็ของใครของใครก็ห่วง กินเลยเขาบอกว่ามีพี่ เอฟ ซี เขา standby ไว้แล้วคือเราเราสั่งเลย support ไปแล้ว สั่งได้เลยกินได้เลยไม่ต้องจ่ายเงินพี่พี เอฟ ซี เขา support เรา กินเลยอร่อยนะ โอ้ย
นี่ไลฟ์อยู่ครับ
ได้อยู่ครับเนี่ยผู้จัดการมาแล้วทุกคน อืมมาถึงเมื่อคืนนี้ตอนตีห้าสู้สู้ พูดรีวิวขนาดนี้เอาไปหนึ่งแดงรอแป๊บจัดมาเลยครับผม จัดไปเลยครับ ไปกันต่อ เป็นเก้าครับเป็นเก้าครับก็เท่ากับว่ายังอีกเก้าอีกเก้าแดงจะครบแปดสิบครับอีกเก้าแดงจะครบแปดสิบอ่ะเราเก็บไปทีละสิบแล้วกันนะทุกคนเก็บไปทีละสิบอีกเก้าแดง อีกเก้าแดงครบ ครบแปดสิบมาแล้วซันนี่ชายซันมาเมื่อคืน พี่น้อยมาด้วยตัวเองไหมเนี่ย หืม อีกเก้าแดงครับโอเคครับนับไปทีละสิบแล้วพี่เนาะอีกเก้าแดงครบแปดสิบ เหมือนแนทแหละถ้ามีใครก็ต้องห่วงห่วงครับ ผม ผมเป็นผมก็คนขี้ห่วงเหมือนกัน แต่มันเป็นธรรมชาตินะ เออถึงดูชัดเจนใช่ มาแล้วเจอครับเจอกันครับผม ซันให้ความ ห่วงนุร้อยยี่สิบมันสุดยอดอยู่แล้ว แล้วก็คนเขารักของเขาอะผมก็ต้องห่วงป่ะใช่ไหม ใช่ไหมคุณพี่แหววขอบคุณมากๆครับผม อีกเก้าแดงครบแปดสิบครับผม อีกเก้าแดงให้ล้านเลยเต็มล้านทะลุ ขอบคุณครับขอบคุณครับผมอีกแปดแดงครับผมมาแล้วหนึ่งแดงอีกแปดแดงครับอีกเจ็ดแดงครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม แนทมีหรือยังยังไม่มีครับยังไม่มีคนให้ห่วงทุกวันนี้ก็ต้องห่วงตัวเองไปก่อน ยังไม่มีคนให้ห่วง ยังไม่มีคนให้ห่วง แนทโสดนานหล่อเกิน มันถามว่าอาพูดตามตรงทุกคนมันก็ต้องมีบ้างที่แบบว่าคุยเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเงี้ย คุยบ้างอะไรบ้างแล้วเราผู้ชายเนาะ ใช่ไหมล่ะเราผู้ชายเนาะเราก็ต้องแบบมีคุยบ้างมี จีบบ้างอะไรบ้างมันเป็นธรรมชาติของผู้ชายอยู่แล้ว แต่แค่เรายังไม่เรายังไม่พร้อมที่จะ อยู่เป็นครอบครัวแล้วก็ ให้ทุกคนได้แบบว่าเหมือนแบบให้ทุกคนเห็นว่าเอ้ยเราเราอยู่กันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็เนี่ยอีกสิบปีแหละเดี๋ยวเจอกัน รอคนดีๆไปก่อนใช่ครับผม อีกขอบคุณครับผมอีกหกแดงครับผมอีกหกแดงครบแปดสิบครับแม่มาคืนนี้ครับแม่มาดึกๆใช่ ประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะเพราะว่ากะว่าจะรวยก่อนแล้วก็มีตังมีตังก่อน มีตังขอบคุณพี่พี่หลินครับผม ใช่รอเลี้ยงหลานไปก่อน เราก็อยู่ของเราอย่างเงี้ยไปเราก็อยู่ของเราอย่างเงี้ยไปเราก็อยู่แบบ เราก็อยู่ของเราอย่างเงี้ยไปอ่ะเราก็อยู่ของเราอย่างเงี้ยไปเรารู้สึกว่าเรายังมีความสุขกับการอยู่แบบนี้เรายังมี เรายังมีความสุขกับเรายังมีความสนุกกับการใช้ชีวิตแบบนี้ ถูกต้องถ้าผมมานั่งพูดว่าผมยังไม่มีเลยไม่ไม่มีเลยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะผมสามสิบแล้ว ถูกปะเพราะว่า เพราะว่าผมสามสิบแล้ว ถูกไหม แต่ผมยัง <laughs> เขาพูดผมยังไม่มีอย่างไม่ไม่มีอย่างชัดเจนก็คือก็มีก็คุย คุยไปคุยไปเออคุยก็คุยบ้างมีคุยบ้าง มีคุยบ้างอะไรเงี้ย ใช่ขอใช้ชีวิตเต็มที่ก่อนเนาะ อืม ยังยังรู้สึกว่ามีความสุขกับแบบนี้ครับมีความสุขกับแบบนี้ เอ่อไว้วาย โสดแล้วลาไปก่อนใช่ครับ พี่ตรงถามว่าเห็นเขานัดกันไว้ประมาณหกโมงครับพี่บีนัดกันไว้หกโมงนัดกันไว้หกโมง อยู่อ่าอยู่ก็อยู่โสดเป็นเพื่อนพวกคุณไง อยู่เสิร์ฟอยู่โสดเป็นพวกแฟนคลับไปก่อน สามสิบอายุยังน้อยแต่มันเป็นไปไม่ได้สำหรับคนที่จะไม่เคยผ่านผู้หญิงมาเลยไงพี่พี่เข้าใจความหมายป่ะที่ผมกำลังอธิบายอ่ะ เออมันเป็นไปไม่ได้สำหรับคนที่มันดูไม่จริงใจอ่ะถ้าเราพูดว่า ผมไม่เคยผ่านผู้หญิงมาเลยผมสามสิบแล้ว มันเป็นไปไม่ได้ ตรงกันต่อ ตรงกันต่อ